เอิ้นพรพี่น้อง
เด้อมองไว้บ่มีเอาลง
มานี่ ชาวบ้านโคกสะอาดและบ้านแก่งยาง นิมนต์
ว่าลงหันต้มปลานี้
พระ สงฆ์องค์สามเณร
เออนั่นละ
ถวายภัตตาหารเพล แด่พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรแม่ออกวัดโคกสะอาดและวัดแก่งยาง
โอ้มื้อนี้มีออกมาหลาย หลายครับ
ร่วมกัน
โอ้
นิมนต์ครูบาอาจารย์
บักอื้อสู
และสามเณรมา
มื้อนี้บักอื้อสู
สันภัตตาหารเพล โอ้ยมาหลายเลย
ออกมาหลาย
มาหลาย
ก็พ่อร่อย
โอ้
จะพ่อร่อยจะไม่ออก
ครับ เดี๋ยวพ่อร่อยขน่อย
อ่อนอ่อน
อ๋อมีหวาน ไปนอนเนาะ มาหลายเลยเนาะไม่ออกมาหลายครับ ใช่ไหม
โอ้ยหากัน
แกงหนังแกงหนังมานี่หนังปลา
อืม
หนังหัวปลา
โอ้ อาหารสันภัตตาหารเพล ไป เนาะญาติโยม นิมนต์มาสันเพลเนาะ บ้านภูกระแต เมืองเที่ยว ตำบลโนนกลาง ญาติโยมมา หลายผู้หลายคน
เอาเอาเอาอยู่กระติกก็ได้
สามนาที บรรยากาศร่มรื่นดี ต่อไปจะเป็น ให้พรพี่น้องญาติโยมเนาะ ผู้ที่มาถวายภัตตาหารเพล
อาจารย์มาสามารถตัวอาจารย์เอาเอาลูกอยู่ในโดดโดด
โอ สัพพสันโตภวะติโยสัพพเวรมติกันโตเนววุตโตจตุวังภวสาภิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลัง สาธุสาธุสาธุ
โอ้เนี่ยมันเบิดเด้อเนี่ยมันเหลือ
อวยพรอวยใจเนาะญาติโยมผู้ใดถวายภัตตาเพลในมื้อนี้ขอมีแต่ความสุขความเจริญเด้อร่ำรวย
ชกได้แล้วบ่ โดนตามผมเนี่ยมันเบิดผู้ของเนี่ยมันเหลือ
จะร่ำจะรวยจะโตจะมานเด้อสาธุสาธุสาธุ